ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ. ມື້ນີ້ເຮົາກະຊິໄດ້ພາພີ່ພານ້ອງໄປອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຊື້ນ້ຳພີ່ນ້ອງ ໄປຊື້ນ້ຳກ່ອນ ເລີຍຊິໄປຕະຫຼາດ ຕະຫຼາດບ້ານນາຊາຍ ນ້ຳຖັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄອ້ບ້ານເພິ່ນນີ້ ໂຮງງານນ້ຳເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາສົ່ງເນາະ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ໄປຊື້ເອງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ສອງຖັງ ລົດຈັກກະປະໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ້ອງເທນບໍ່ໄດ້ເອົາລົງມື້ນີ້ ຖ້າໄດ້ຂຶ້ນມາ ເພິ່ນເອົາລົງເທື່ອໜຶ່ງ ລົງໄປ ແລ້ວກະຂີ່ຂຶ້ນມາອີກ. ໄປພີ່ນ້ອງໄປ ເດ້ ລືມໃສ່ກຸນແຈ. ໂຮງງານເພິ່ນບໍ່ໄດ້ສົ່ງເນາະ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ໄປຊື້ເອງ. ຢູ່ໂຮງງານກະແຕ່ເກົ່າກະຕຸກລະ 2000 ກີບ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຂຶ້ນລາຄາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນຊ່ວງໃກ້ສົງການ. ໄປພີ່ນ້ອງໄປ. ໄປຈາກບ່ອນເຮົາຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຈາກບ້ານກາງໂພສີໄປບ້ານນາຊາຍນີ້ເນາະ ບ່ອນຕະຫຼາດ ບ່ອນໂຮງງານນ້ຳນີ້ກໍປະມານ 4 ກິໂລພີ່ນ້ອງ 4 ກິໂລ ກະໄກເຕີບຢູ່. ເຮົາກໍບໍ່ທັນໄດ້ໄປຈັກເທື່ອໃນຕະຫຼາດກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າເຫັນໄວ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃກ້ໆກັນກັບໂຮງງານນ້ຳ. ແຕ່ເກົ່າກໍມີແຕ່ຊຸມສາວເອື້ອຍ ຊຸມປ້າໄປຊື້. ໂອ້ ຄຶ້ມຝົນພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ <coughs> ຄຶ້ມຟ້າຄະນາຝົນ. ໂອ້ ດອກຄູນ. ເບິ່ງບັນຍາກາດຂ້າງທາງໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄຶ້ມຝົນ.
ບໍ່ໄດ້ຂີ່ໄວພີ່ນ້ອງເອີຍ. 40. ອັນນີ້ໂຮງງານນ້ຳພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຊິໄປຕະຫຼາດກ່ອນ. ຕະຫຼາດຢູ່ບໍ່ໄກປານໃດ. ຕະຫຼາດກ່ອນຈັ່ງມາຊື້ນ້ຳ. ໄປພີ່ນ້ອງ ເລາະເບິ່ງ ເລາະເບິ່ງ.
ເອົາເດີ ໝາກກ້ຽງນີ້.
ແມ່ໜູນ້ອຍ ເທົ່າໃດເນາະ?
ເທົ່າໃດແມ່ແພ 6,000
6,000 ກີບ. ຊື້ແປ້ງໃຫ້ແມ່ໜູນ້ອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ຍ່າງເຂົ້າຕະຫຼາດ ແຕ່ວ່າແມ່ໜູນ້ອຍໃຫ້ສັ່ງ ໂທມາໃຫ້ຊື້ແປ້ງ ກໍເລີຍມາຊື້ແປ້ງຊະກ່ອນ. ຫາເງິນທອນເພິ່ນກ່ອນ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ອນຫຼາຍ. ໄປພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າໃໝ່ບັດນີ້ ເຂົ້າໃໝ່ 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 ເຂົ້າໃໝ່. ກ້ວຍ ກ້ວຍສຸກ ກ້ວຍສຸກ. ລືມໃສ່ຮອດໝວກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຟ້າວ.
อยู่ไสเด้แม่หนูน้อยสั่งให้ซื้อหอยพี่น้องเอ้ย สั่งซื้อหอยเพิ่นอยากไปใส่ ลาบเทาว่าซั่น คือบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวหาหอยก็บ่มีพี่น้องเอ้ย เบิ่งมาเบิ่งซอยสุดสุดซอยก่อน โอ้กูก็ว่า หนูน้อยเห็นก็อยากได้เลยเด้อเนี่ย ชุดซอยพี่น้องเอ้ย บ่มีบ่มี โดยเอาหอมมาแล้ว เอาสามมัดเด้อสามมัดหาบ่ โดย สามมัด5,000เดี๋ยวเงินจ่ายไปก่อนพี่น้องเอ้ย5,000 กีบ
ผ้าห่มบ่เอาบ่ซับมัดช็อกก็ขายผ้าห่มนี่
บ่
เอามือออมมือแกงนี่ ใจขอบใจ
ผักหอมโดย
ปลาแดก
ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัว
บ่อยาก
<laughs> ว่าแม่นอัน ว่าแม่นป่นปลาเนาะ <laughs> พี่น้องเอ๋ย ซื้อขนมก่อนพี่น้องเอ๋ยแม่น้องมิ้นอยากกินขนม กินขนมกินขนม
ผู้ใหญ่เล่าแล้วกิน
ขนมเคฟ
ตีกองแรงผ้าห่ม ชิ้นยัง
ชิ้นเจ็ด อื่น8คำ
ชิ้นเจ็ดบ่มื้อ เออมื้ออื่นชิ้นแปดเนาะ
มันมีจักใสนี่ มาเจ๊มีจักใส เดี๋ยวเอาเข้มให้เอาเด้อสอง โอ้ขายดีพี่น้องเอ้ย ขายดิบขายดี
ไงบะเบิ้งเดี๋ยวเอาให้นี่ เอาไปให้ก่อน โอ้ลืมทงไงอยู่เฮือน
ซื้อขนมพี่น้องเอ้ย คนกำลังหลั่งมาพี่น้องผู้ชม
มันมีสาเหตุหยัง บ่มีสาเหตุหยัง ตั้งข่อยเบิดหักเบิดแฮง ข่อยเบิดหักเบิดหมาก ข่อยเบื่อข่อยหน่าย
ตลาดนัดบ้านนาทรายพี่น้อง
ใส่เราตำหนึ่ง
หาหอยกับอันนะ บ่มี สงสัยสิบ่ได้ มื้อให้แม่น้องมิ้นอยู่ สงสัยสิได้แต่ขนมแหล้วมื้อฝากเพิ่น
เย็นเครื่องเอาแล้ว ลงน้ำผา
มีแต่อันวันเสาร์มื้อเดียวนี่บ่ตลาดนัดนั่นนี่นะ
แม่น
เออ อ้าว ฝนก็มา พอฝนพี่น้องเอ้ย
ฝนบ่
ฝนมาแล้ว พูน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  เลี้ยวไปพูน จากจากว่าอะไรพูน
เจ้าไล่สดเหรอ
<laughs> อิ้ว แม่ค้าเอาเป็นน้ำเฮาไล่สดเพิ่นว่า
นอนแปด
โดย ได้ ขายดีเนาะ
คันฝนแบบนี้แหละตกบ่โดน
เลย ตกตามโงนเปล่า
เออ
เซ็ต เปียกแท้ เปียกแท้
เด้อ
เด้อ เด้อ เด้อ เอาไปหลบฝนก่อนพี่น้องเอ้ย หลบฝนนำเพิ่นซะก่อน อ้าว งานเข้าเลยบาดนี้ ฝนมาแล้ว งานเข้าพี่น้องเอ้ย กำลังขายเครื่องขายของดีๆ เพิ่นว่า เจอพายุฝนเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย ข้างหน้าเพิ่นก็ถ่ายคลิปคือกัน แต่ว่าจักสิส่องได้พี่น้องเอ้ย เออ เนี่ย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มหมดแล้ว แต่ว่าฟ้าบ่ได้ฮ้องพี่น้องเอ้ย ว่ายะ ดีเนี่ยแต่ฟ้าบ่ฮ้อง เฮาก็เลยถ่ายคลิปได้ เพราะว่าเฮาเอาโทรศัพท์ถ่าย ถ้าฟ้าฮ้องก็ถือว่าถ่ายบ่ได้
ขายได้ไหน เออเขาเอาไปหมด
เจ้าอยู่บ้านนี่บ่เบา
ไปยุคนั้นได้ขาย
บ่
บ่
สวรรค์เหนือ
มาขายนี่ไหนป้าดโธ่ <laughs> นึกว่าอยู่บ้านอันนี้สนอก
ไกลมาไกล
มาแต่ไกลคือกันเพิ่นก็ได้ อาดเข้าพบฝนไปก็ได้
อยู่สวรรค์เขตพุ่น
โดย ยังตกบ่หยุดพี่น้องเอ้ยฝนก็ได้ หอยก็บ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ย จอกเท่าไรเนาะน้ำอ้อย โดยเอาให้เฮาจอกหนึ่งเด้อ น้ำอ้อยซื้อน้ำอ้อยมาฝากแม่หนูน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย แนวเพิ่นมักเพิ่นบ่ได้สั่งดอกอันนี้แต่ว่า เฮาซื้อเมื่อให้เพิ่น หอยจูบก็บ่มี หอยจูบถั่วฟักยาว พี่น้องรายการเพิ่นให้ซื้อ ยังถั่วกับแพคือบ่เห็นเนาะ หอยจูบบ่มีแล้วถั่วก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเอ้า ยันบ่มีแนวใดอยู่เนี่ย คนกำลังลังมาฝนเพิ่นมาตก แป๊บหนึ่งได้ ตัดภาพมาอีกที่พี่น้องฮอดครัวเรียบร้อย ซอยเข่าพี่น้องเอ้ย ตลาดก็บ่ได้อีหยังซ้ำหอยก็บ่มี มักทั่วก็บ่ได้ ได้แต่หอมปีกับหอมบัว สงสัยสิได้ลาบหอมกินแล้วมื้อนี้ โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ย อ๋อมาฮอดนี่ก็สิได้ล่ำลาพี่น้องแล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกคน สู่หมองสู่บอลขอบคุณทุกคำแนะนำเนาะหลายคู่หลายคนก็แนะนำกันเข้ามาให้แม่น้องมิ้นกินนั่นกินนี่เนาะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับคำแนะนำดีๆขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่ส่งมาให้บ่ได้ขาดสาย กะขอให้อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี